ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ช่วงช่างตอบ
ค่ะ ช่วงช่างตอบค่ะ ใครมีคำถามนะคะ ที่จะมาถามอาจารย์ธเนศวีระศิริก็ส่งมาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีเวลาอีกสัก สิบห้า นาทีเนาะพี่หนึ่งเนาะในการส่งเอส
ครับ
เอ็ม เอส สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ค่ะ ส่งเข้ามาบอกว่าเรือนหอในฝันของคุณเป็นแบบไหน แล้วมีคนร่วมหอแล้วหรือยังค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะคนนี้เลยนะคะ คุณวีรณีค่ะ บอกว่าเรือนหอแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าที่สามีเลย แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ฝากประกาศหาให้ด้วยนะคะ
อ๋อบอกเบอร์คุณวิรณีไปเลยครับ
มาเลยค่ะ คุณวีรณีนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วมาติดต่อทีมงาน มาติดต่อเราได้ เดี๋ยวเราจะทำ jingle แล้วก็ spot ให้ด้วยนะคะ
ครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งก็ยังไม่มีคู่ร่วมหอนะสี่หนึ่งสองหนึ่งเนี่ย
อ่ะ แต่ว่า สี่หนึ่งสองหนึ่ง นี้บอกว่าขอเป็นบ้านเดี่ยว สองชั้นในตัวเมืองนะคะ มีหลายท่าน นี่นี่นี่มีท่านนี้ หกเก้าสามเจ็ด มีคนร่วมหอแล้ว เรือนหอเป็นบ้านทรงไทย ดูภายนอกเป็นบ้านสองชั้น แต่ภายในเป็นบ้านสี่ชั้น
อืมแล้วก็มีชั้นใต้ดินกับห้องใต้หลังคาด้วยนะบ้านทรงไทยเนี่ย
นี่คือมุกปะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน
อันนี้เป็นบ้านในฝันไงครับบ้านในฝัน
อ๋อบ้านในฝัน บ้านในฝัน
ใช่
อ๋อ อ่ะ อ่ะ มีอีกเยอะแยะเลยหลายท่านนะคะ
ครับ
ส่งมา มีแบบว่าอยากได้บ้านแบบประหยัดพลังงาน อุ้ย เป็นคนรักโลกอ่ะ น่ารักจริงๆเลยสองหนึ่งแปดเก้า
นะครับ
นะคะ
ไหนทวนคำถามอีกทีไหม
เรือนหอในฝันของคุณเป็นแบบไหนแล้วมีคนร่วมหอแล้วหรือยังค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ลุ้นว่าคุณจะได้รับ iPad mini หรือเปล่า ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยกับอาจารย์ธเนศนะคะ เราจะมาพูดถึงข่าวหนึ่งก่อน เพราะว่าช่วงแรกวันนี้เราไม่ได้พูดข่าวกันเลยเราอัปเดตเรื่องการปลูกเรือนหอต้องเป็นยังไง
ครับผม อืม
ข่าวนี้เชื่อว่าน้องๆมหกหลายๆท่านอ่านไปแล้ว น้องๆเนี่ยต้องได้เห็นข่าวนี้ เพราะว่าเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ เป็น เรื่องของการสอบเข้านั่นเองสอบแกดแพดนะคะ แล้วก็มีคุณลุงคนนึงค่ะ อายุถึง ห้าสิบเก้า ปีแล้ว เขาไปสอบแกดแพดนะคะ มุ่งที่จะแอดมิชชั่นเนี่ยมา ห้า ปีแล้วเพื่อที่จะตามฝันเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
อืม
พี่หนึ่งคะ
ครับ
เรื่องของการเรียนเนี่ยไม่ใช่มีแค่เด็กๆนะ ไม่น่าเชื่อว่า ห้าสิบเก้า แล้วอ่ะคุณลุงสอบติดกันมาปีนี้ปีที่ห้าแล้ว แล้วเขาก็เคยมีการให้สัมภาษณ์นะคะพี่หนึ่งว่าสอบมาสี่ครั้งแล้วคุณลุงไม่ไม่ท้อเหรอคะ
อืม
คุณลุงบอกว่าไม่เคยผิดหวังเลย เพราะว่าการเรียนมันไม่เคยมีคำว่าสาย ขอให้ยึดมั่นว่าแบบอยากเรียนตั้งใจเรียนจริงๆ ก็ตั้งใจที่จะมาสอบ อืม
เขาบอกว่าตั้งใจคุณลุงเนี่ยตั้งมีความตั้งใจจะมาสอบทุกปีครับจนกว่าจะสอบได้เข้าเรียนคณะวิศวะได้
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
แสดงว่าวิศวะนี่ก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะคะ การเป็นช่าง เป็นช่างแบบเราก็ถ้าอยากจะเป็นช่างที่ดีเนี่ย จริงๆก็ติดตามเราได้ที่ช่างมันหรือว่าแอปขายของไปด้วยไง แหมขายของอีกแล้ว
ครับ
<laughs> แล้วก็เข้าไปดูวิศวกรที่ดีได้อืม
อืม ที่จริงแล้วเดือนเมื่อกี้นี่เราตั้งใจมาว่าจะพูดตั้งแต่เบรกแรกเลยนะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเนี่ยเราก็เลยตั้งใจว่าจะมาปล่อยมุกเสี่ยวเกี่ยวกับเดือนแห่งความรักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เอาเลยพี่หนึ่ง
วัน
เอามาจัดมาเตรียมตัวเตรียมตัวเอาให้เสี่ยวมาตามมาจัดมา
วันละวันละหนึ่งมุก
จัดมาพร้อม
นะครับ สำหรับหน่วยเอ่อมะเหมี่ยวรู้ไหมครับว่าหน่วยงาน
ค่ะ
ที่หน่วยงานวิศวกรเนี่ยเขาเขาเรียกว่าไซต์รู้ป่ะครับเรียกว่าไซต์ไปไซต์
รู้ค่ะอันนี้ทราบค่ะทราบถ้าสถาปัตย์ก็เรียกไซต์เหมือนกัน
หน่วยงานเรียกว่าไซต์ เอาเรียกไซต์เหมือนกันอ๋อดีครับก็
อืมใช่ ออกไซต์อย่างนี้
เวลา เวลาวิศวกรเนี่ยเขาอยู่ที่ไซต์กัน
ค่ะ ออกไซต์
นะครับเขาก็จะมี
อืม
ถึงแม้ว่าตัวเขาจะอยู่ที่ไซต์นะครับ
ค่ะ
แต่หัวใจของเขาเนี่ยก็อยู่ที่เธอ
อุ้ยพี่หนึ่ง
เห็นไหมครับ
เอาไปเลยสิบกะโหลกค่ะวันนี้
ได้ไหมครับมีใครสนใจส่งมุกเสี่ยวมาร่วมรายการได้นะครับ
โอ้จริงๆนะ จริงๆ จริงๆ คนจะส่งมุกเสี่ยวกันมาทุกอาทิตย์นะคะ หรือว่าไปแชร์หน้าแฟนเพจก็ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันอืม
ครับรู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้เสื้อช่างเสื้อวิศวกรที่ดีแจกหมดแล้วแต่ว่าเรายังมีเสื้อรุ่นใหม่แล้วเป็นเสื้อช่างมัน
ค่ะ เออ ใครอยากจะเห็นนะคะ ก็เข้าไปดูในแฟนเพจช่างมันส์ได้ มี
ที่มะเหมี่ยวใส่อยู่อืม
เหมียวก็ใส่ พี่หนึ่งก็ใส่ด้วยแล้วก็ยังมีแฟนคลับคุณเต๋าที่เราเพิ่งไปร่วมกิจกรรมมาก็ใส่ด้วย
ครับ อืม
มาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ครับ
ข่าวนี้มาอีกแล้ว จริงๆเป็นเรื่อง สาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องเดิมๆ แล้วเราก็ต้องมาอัปเดตกันเพื่อไม่อยากให้เกิดอีก นั่นก็คือเรื่องของว่าเป็นเกิดเหตุค่ะ โครงการก่อสร้างโรงแรมในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
อืม
ถล่มลงมา ซึ่งเขาก็พบว่าอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ ซึ่งตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ชั้นสาม เป็นพื้นของชั้นสามของอาคารค่ะ อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง
อืม
มีความสูงระหว่างชั้นประมาณหกเมตร อุ้ย สูงนะเนี่ย หกเมตร
หกเมตรนี่เหมือนเป็นสองชั้นเลยนะ
ก็ได้ ใช่ไหมคะ ต่อชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจริงๆก็ควรจะแค่สามเมตรใช่
ประมาณสามเมตรใช่ครับ
ระหว่างชั้นตั้งหกเมตร แสดงว่าถ้าชั้นสามเนี่ย แสดงว่าคูณเข้าไปก็เป็นสิบแปดเมตร ทรุดตัวลงมาจนนั่งร้านพังทลายกระจัดกระจาย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะคะ ประมาณสามราย ซึ่งเขาก็ตรวจสอบกันแล้ว พื้นฐานแบบเบื้องต้นเขาก็บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่นั่งร้านเนี่ยอาจจะรองรับน้ำหนักของพื้นชั้นสามไม่ไหวนะคะ จึงทรุดตัวลงมาพังทลายลงมาได้ค่ะ
อืม
อืม
ครับ จริงๆแล้วดูจากในรูปนะครับมันก็เหมือนกับเป็นเหมือนเขาต่อเสาขึ้นขึ้นไว้ก่อนนะแล้วก็พื้นเหมือนก็เอาพื้นนี่ค่อยมาประกบตามไม่รู้ว่า
ค่ะ
ยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ทราบว่าอาจารย์ธเนศอยู่
จะให้อาจารย์ธเนศคอมเมนต์ใช่ไหมคะอืม
ทราบเรื่องหรือเปล่า รอรออาจารย์ธเนศเข้าสายอยู่นะครับตอนนี้
น่าน่าจะพอทราบนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเรารออาจารย์ธเนศเข้าสายระหว่างนี้ก็
แต่ว่าเรื่องที่เป็นเหตุซ้ำๆจริงๆแล้วมันช่วงนี้เหมือนกับ เกิดเหตุอุบัติเหตุที่หน่วยงานก่อสร้างบ่อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องไฟไหม้ก็ด้วยนะจริงๆแล้วแม้แต่เรื่อง
อืม
ถึงแม้ว่าจะรู้มันจะเกิดขึ้น บ่อยๆนี้นะครับมันก็ยัง
มันไม่มันไม่ไม่น่าเกิดมาก
มันก็ยังเกิดอยู่ดี
อืม ไม่อยากให้เกิดด้วย
ครับ
เราเองก็ไม่อยากจะอ่านข่าวแบบนี้ด้วย อยากจะอ่านข่าวแบบคุณลุงมากกว่านะคะ
อืม ครับ
แบบ แบบเป็นข่าวดีๆให้สนุกได้ทุกวัน
โอเค อาจารย์ธเนศอยู่กับเราในสายแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ดรหนึ่งครับ น้องมะเหมี่ยวครับ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธเนศ
อาจารย์พอทราบข่าวเรื่องนี้บ้างไหมครับอาคารสำนักงานอาคารที่อยู่กลางเมืองพัทยาที่มันมีอุบัติเหตุเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ นั่งร้านถล่มใช่ไหมครับ
ครับเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ครับครับได้ได้ทราบข่าวครับ
ครับอาจารย์เล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
เอ่อ ผมไม่ทราบในรายละเอียดชัดเจนครับ แต่ว่าเป็นเอ่อนั่งร้านถล่มลงมาในขณะทำการก่อสร้าง
ครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่ามันก็เป็นอีกอีกครั้งหนึ่งที่เราพบว่ามันเป็นเรื่องของ ขณะทำการก่อสร้างเหมือนเดิมอย่างที่ผมพูดบ่อยๆ
อืม
ค่ะ
ขณะทำการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นนั่งร้านค้ำยันหรือแม้แต่แบบหล่อต่างๆเนี่ย มันยังไม่มีเสถียรภาพเพียงพอ เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจ อย่างใกล้ชิดฮะพวกนี้
ค่ะ
นะครับ เพราะโครงสร้างพวกนี้มีโอกาสที่เมื่อรับน้ำหนักบรรทุกมากๆ หรือจุดยึดต่อไม่แข็งแรงเพียงพอ ตัวรองรับที่เราเรียกว่า support ตาม
ครับ
วิชาช่างนะครับอาจจะ
อืม
ค่ะ
มีการยุบตัวอะไรตรงนี้ฮะ มันก็เลยทำให้เกิดการ เอ่อเอียงหนีศูนย์และขยับล้มลงมาได้ อันนี้สำคัญมาก
อืม
โดยเฉพาะไปวางน้ำหนักเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวนั่งร้านนั้นรับน้ำหนักไม่ได้น
ค่ะ
อืมเหมือนเหมือนสัปดาห์
ะครับ เกิดสองครั้งติดๆกันด้วยนะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งพูดเรื่องนั่งร้านไปเอง
อืม ใช่ตรง
ว่า
ครับ
ที่
ว่าเหตุว่านั่งร้านมันถล่มเนี่ยมันก็มีอยู่เท่าไหร่นะ
แถวหลักสี่ใช่ไหมฮะ
สามสาเหตุอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
ครับผมครับผมนั่นแหละฮะ
อาจารย์ทบทวนอีกทีได้ไหมผมจำไม่ค่อยได้แล้วที่บอกว่าอะไรนะรับบรรทุกน้ำหนักเกินไป
อ่ารับน้ำหนักบรรทุกมากเกินไปในในในตำแหน่งบางตำแหน่งที่เป็นนั่งร้านชั่วคราวนะครับ
ใช่ไหม ครับวางตำแหน่ง อืม
อันที่สองก็คือจุดยึดต่อต่างๆ ไม่ได้มีการตรวจเช็คกันอย่างดีเพียงพอนะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นช่างที่ขึ้นไปทำงานทุกวันเนี่ยขาดความระมัดระวังเอาใจใส่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองนะครับ อันที่สามนั่งร้านบางตำแหน่งไม่ได้วางอยู่ในตำแหน่งที่มีฐานรองรับดีเพียงพอ เช่น บางตำแหน่งวางอยู่บนพื้นคอนกรีตเดิม ซึ่งเป็นพื้นเดิมอยู่แต่เดิม แต่บางตำแหน่งเนี่ยไปวางอยู่บนพื้นดินแล้วเอาแค่เอาไม้ไปหนุนไว้เท่านั้นเอง เหตุนี้เคยเกิดแล้วนะครับ
อืม
เวลาเทคอนกรีต
ค่ะ
อืม
แล้วมันพังลงมาเฉพาะจุดเนี้ยแต่มันทำให้ทุกจุดล้มเป็นโดมิโนเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือต้องมีความระมัดระวังเอาใจใส่เป็นพิเศษในเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างเราเรียกว่าโครงสร้างชั่วคราวนะครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้สำคัญมากครับก็สามสามสี่หัวข้อที่ผมพูดถึงนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับที่จริงมีคำถามค้างมาจากสัปดาห์ที่แล้วรอถามอาจารย์ธเนศอยู่ครับ
ค่ะ อืม
อ๋อใช่ที่ดรหนึ่งบอกว่าจะถามแล้วพอดีเวลาหมดนะฮะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ ถามว่านะครับคือห้องน้ำเนี่ยถ้ามันมีกลิ่นนะครับถ้ามันมีกลิ่นที่ไม่รู้สาเหตุคือส้วมก็ไม่ได้เต็มหรือว่าเต็มก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ามันมีกลิ่นจากห้องน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
อาอาจารย์พอจะทราบบ้างไหมครับว่ามันสาเหตุที่พบบ่อยมันน่าจะเกิดจากอะไรครับ
ปกติเท่าที่เคยผมเคยเอ่อเอ่อคุยกับพวกช่างที่เขาชำนาญทางด้านพวกนี้โดยตรงเนี่ยเขาบอกว่าอันแรกเลยให้ตรวจดูเนี่ยคือเรื่องของระบบระบายอากาศ
ครับ อืม
ระบบท่ออากาศเนี่ยมันระบายไม่ดีเพียงพอ เมื่อเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าส้วมสมัยก่อนเราจะมีการฝังท่ออากาศจำได้ไหมครับ
ครับ
เพื่อให้ระบายพวกท่อแก๊สพวกแก๊สพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่มันเป็นแก๊สแล้วหมักหมมเป็นแก๊สแล้วนี่ให้ออกไป
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ออกมันจะวนเวียนหมุนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับและเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ลาดส้วมไม่ลงด้วยซ้ำตัวนี้
อืม อืม
อืม
นะครับตรงบริเวณเพราะฉะนั้นในแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมี สเปคเรื่องเกี่ยวกับ การใส่น้ำลงไปการ ยึดท่อฝังท่อข้องอควรอยู่ระดับไหนน้ำควรอยู่ระดับไหนเนี่ยเขามีชัดเจนนะครับในแต่ละยี่ห้อเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าอันนี้ต้องดูในรายละเอียดของเขาฮะมันมีส่วนสัมพันธ์กันหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะระบบระบายอากาศนะครับส่วนใหญ่
อืมแล้ววิธี วิธีแก้ไขล่ะครับอาจารย์
เออผมเคยแนะนำให้บางที่ฝังท่อแล้วหายนะครับที่มาปรึกษาที่คลินิกช่างนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ฝังท่อระบายอากาศแต่ต้องไปฝังในในตำแหน่งที่มันเป็นเอ่อบอกว่าสมัยก่อนเราใช้บ่อเกรอะบ่อซึมใช่ไหมครับ
ครับ
พวกนั้นนะฮะถึงจะหายแต่ตอนนี้ผมไม่ทราบว่าเอ่อถ้าผู้ที่จะมีคำถามมาเนี่ยจะใช้ ใช้ใช้ส้วมเป็นแบบไหน
อืม
นะครับต้องต้องดูอีกทีนะครับมันมีรุ่นแต่ละรุ่นอย่าง
อืม
อืม
ค่ะ
เช่นของบางยี่ห้อที่อยู่แถวรังสิตเนี่ยมีท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านใส่ถูกต้องทุกอย่างเลยขาดแต่ซีลตัวเดียวเท่านั้น
อืม
เรียบร้อยเลยเหม็นเหม็นทั้งเหม็นอยู่ตลอดจนกระทั่งต้องไปตามช่างเข้ามาดูเขาบอกว่าไอ้ตัวซีลตัวเนี้ยไม่ได้ใส่
อืม
ค่ะ
อืม
ก็มีเหมือนกันไอ้ซีลตรงข้อต่อที่เป็นของงอเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ยังไงผมจะศึกษาเพิ่มเติมแล้วเอามาเล่าเล่าให้ฟังในสัปดาห์ต่อๆไปแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผม
อาจารย์คะเหมียวอาจจะรบกวนถามหน่อยเมื่อกี้ย้อนกลับไปข่าวเมื่อกี้นั่งร้านนะคะ ที่ชลบุรี
ครับ
เหมียวอ่านเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าพบว่าพื้นชั้นสามของอาคาร ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้าง มีความสูงระหว่างชั้นประมาณหกเมตร พอฟังว่าความสูงระหว่างชั้นประมาณหกเมตรนี่คือมันเยอะไปไหมคะ
ครับ
หรือว่าปกติคะ
ทำให้ผมมองถึงอะไรนะครับผมพอบอกหกเมตรปั๊บผมมองทันทีนั่งร้านชะลูดไปไหม
ค่ะ
อืม
ค่ะอืม
อ่าความสูงของนั่งร้านเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหล็ก เหล็กที่เป็นเหล็กที่เราเรียกเหล็กไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ชะลูดเกินไปไหมเพราะผมเคยเคยเอ่อเป็นที่ปรึกษาให้กับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งเนี่ยเขาเขาเทความสูงถึงแปดเมตรนะฮะ ผมบอกว่าจะต้องรัดอย่างดีเลยรัดแล้วต้องมีเขาเรียก bracing ก็คือมีการค้ำยันด้านข้างด้วยเป็นช่วงช่วงช่วงผมไม่ทราบว่าค้ำยันด้านข้างของที่ทำเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยเพราะพอบอกว่าหกเมตรปั๊บความสูงมีส่วนเกี่ยวทันที
อืม
อืมค่ะ
มีส่วนเกี่ยวว่าไอ้ตัวนั่งร้านที่เราไป ซื้อมาค้ำยันทั้งหลายที่เราเห็นสำเร็จรูปทั่วไปเนี่ยหน้าตัดมันคงเดิมครับมันไม่ใช่ใหญ่ขึ้น
ครับ
พอหน้าตัดคงเดิมอาจจะต้องถี่ขึ้นและต้องมีการค้ำยัน bracing ทั้งด้านทะแยงมุม diagonal อะไรเงี้ยนะฮะ member พวกนี้ต้องเพิ่มขึ้น เอ่อเรื่องของการคำนวณกับนั่งร้านค้ำยันเนี่ยวิศวกรจึงต้องดูแลไงครับเขาถึงบอกว่าความสูงเกินตั้งแต่สองเมตรห้าสิบขึ้นไป
อืม
เป็นงานทางวิศวกรรมควบคุมที่ต้องวิศวกรกำกับดูแล
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีการคำนวณเลยครับตรงนี้
ครับซึ่งปกติเขาคำนวณกันป่ะครับนั่งร้านเนี่ย
นะฮะ เขาบอกว่า ปกติเท่าที่ผมเห็นไม่มีการคำนวณแต่ว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขาทำงานกันเขาเขาคำนวณนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจต้องต้องมีการตรวจอยู่นะครับว่าเป็นยังไง
อืม ค่ะค่ะ
ผมก็เพิ่ง
ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรไม่ใช่นะฮะงานงานนี้นะฮะ
จริงๆผมก็ลืมนึกไปเลยว่าจริงว่าไอ้นั่งร้านแค่สูงเกินสองเมตรห้าสิบก็ต้องมีวิศวกรมาควบคุมแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
อืมค่ะ ค่ะ
ฮะต้องมีวิศวกรรมควบเป็นถือเป็นจัดเป็นงานวิศวกรรมควบคุมนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ภาคีวิศวกรจะเขาจะกำหนดไว้เลยว่าควบคุมความสูงได้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่เกิน
อืม
ครับ
สิบห้าเมตร
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าสูงเกินกว่านั้นต้องเป็นสามัญวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไปเปิดในรายละเอียดแต่
อืม ค่ะ
อืม
ว่าพอพูดถึงที่คุณมะเหมี่ยวพูดถึงความสูงปั๊บทำให้ผมมองถึงเรื่องความชะลูดมันเกิด buckle ได้ก็คือการโก่งงอ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ของตัวในแต่ละตัวตัวค้ำยันได้เพราะพอ buckle แค่ตัวตัวถัดไปข้างๆก็จะ buckle ตามก็คืองอตามเลยทันที เพราะฉะนั้นพอเกิดการขยับงอตามทันทีปั๊บเนี่ยระดับของการค้ำยันแรงที่ถ่ายเนี่ยไม่เสมอพอไม่เสมอปั๊บมันเกิดการกระตุกของแรงพอเกิดการกระตุกปั๊บก็โดมิโนแล้วฮะ
ครับ
พังปุ๊บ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 ลงมานะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นรายละเอียดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์คะ ตอนนี้มีทางบ้านถามเข้ามา สองศูนย์เจ็ดแปด นะว่าไม้สนพาเลทสามารถแต่งให้สวยยังไงได้มั่งครับ งั้นเดี๋ยวเมียวขอตอบให้นิดนึงแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วมันแต่งได้เยอะมากเลย คือแบบว่าถ้าไปดูตาม Google ดูตามของเว็บฝรั่งเนี่ยค่ะ ไม้สนพาเลทนี่เอาไปแต่งเป็น เอามาทำใหม่เป็นโต๊ะก็ได้ เป็นชั้นวางรองเท้า ชั้นวางหนังสือ เป็นแบบว่าเตียงนอนเก๋ๆก็ได้นะคะ ถ้าชอบแบบเป็นแนววินเทจบวก industrial นิดๆ ก็ใช้ไม้เก่าๆแบบนี้มาแต่งได้เหมือนกัน รวมไปถึง
เป็นคล้ายๆไม้ฉำฉาใช่ไหมครับ
คือ ใช่ค่ะ
อืม
คือมันทำได้เยอะมาก
อ่าฮะฮะ
เหมียวก็เลยจะถามต่อดีกว่า
ผมเคย
ถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดเขาอยากทำแล้วเงี้ยค่ะ จะมันจะมีวิธีป้องกันไหมคะ ดีกว่าแบบเผื่อไม้ผุไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออป้องกันเกี่ยวกับอะไรครับ ความแข็งความแข็งแรงคงไม่มากนะครับแต่ผมเห็นเรื่องการตกแต่งสวยความสวยงามเนี่ยมีบางทีเขาทำมาทำมาทำเป็นโต๊ะเล็กๆดูน่ารักน่ารักวางกระถางต้นไม้ก็ทำผมก็เห็นอยู่บางที่ผมเคยเห็นเขาเอาเอาพวกเนี้ยมาเอาตัวจี้ที่เป็นพวกที่จี้กับพวกไฟอะฮะที่
ค่ะ เยอะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
เอ่อผมเรียกชื่อไม่ถูก
มาทำอะไรนะคะ
มาทำเป็นป้ายชื่อบ้านนะฮะ
มาเผาไฟ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ให้มันให้มันเหมือนโดนเผานิดนึง
อืม อืม ให้ได้ให้ได้อารมณ์ออกแนววินเทจหน่อย
อ่าใช่ฮะเหมือนโดนเผาหน่อยๆ
อืม
แต่อย่างนี้ก็ใช้สีย้อมไม้ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ สลักเป็นชื่อบ้านเลขที่อะไรเงี้ย อะไรนะครับ
ถ้าใช้สีย้อมไม้เปลี่ยนสีก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้แต่ผมว่าสีสีพาเลตเนี่ยดูสวยอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่
มันมีความแบบว่า
ที่ผมเห็นก็เนี่ย
เรโทรอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ฮะเขาเอาไฟมาจี้เป็นจุดๆนะสวยดีครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ สองศูนย์เจ็ดแปด นะคะ จริงๆทำได้เยอะมาก เอางี้ดีกว่าเข้าไปดูในแฟนเพจเรานะคะ พี่หนึ่งนะคะ ช่างมันส์ เดี๋ยว
อืม
ไว้ประมาณบ่ายๆสักเย็นวันนี้หรือพรุ่งนี้เดี๋ยวเราหารูปไปลงให้ดูดีกว่าว่ามีแนวทางไอเดียยังไงบ้างค่ะ
อืมโอเค
ครับก็ดีนะครับมีแฟนเพจสำหรับให้คนติดตามนะครับ
ค่ะ มีแฟนเพจมาส่งงานค่ะ
ครับ
ให้แอดมินเราได้ทำงานเยอะขึ้น อืม
อ๋อครับผมครับ
อาจารย์ธเนศมีเรื่องอะไรจะฝากไหมครับสัปดาห์นี้
หรือผมผมยังไม่รู้เลยว่าเข้าแฟนเพจของช่างมันเข้ายังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะฝาก
อาจารย์ธเนศ
จะฝากอะไร
เดี๋ยวเหมียวจะตีเลยนะคะ
อาจารย์เนศต้องไปช่วยแชร์แฟนเพจให้เราหน่อย
เดี๋ยวเหมียวจะตีนะคะ ส่งไปทาง เรียกสายกันเนี่ยค่ะ จะส่งไม้ยาวๆไปตีเลย
ครับผม
Facebook ครับอาจารย์แล้วก็ search ตรงช่อง search อะครับ search เป็นภาษาไทยนะครับ
ช่างมันแล้วสอเสือการันถูกไหมฮะ
ใช่ search เป็นภาษาไทยครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อผมเพิ่งหัดเล่น
อาจารย์ก็
Facebook นะฮะผมเลยไม่ค่อยรู้
หรือว่าถ้าอาจารย์ไม่ถนัดก็เข้าทาง Google ก็ได้นะคะ Google แล้วก็
ครับครับผม
search คำว่าช่างมันส์ มีสอเสือการัน อาจจะห้อยท้ายว่า Facebook นิดนึง เดี๋ยวก็จะขึ้นมาค่ะ
อาอาจารย์ผมฝากอาจารย์ไปช่วยประชาสัมพันธ์เพจเพจเราใน
ให้ชาววสทนะคะ
ในในเพจอาจารย์หน่อยไม่อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมใส่แฟนเพจผมมาพอดีเพิ่งเพิ่งหัดเล่น
เขามี อาจารย์ธเนศเขามีแฟนเพจของตัวเองครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
มีคนไลค์มากกว่าเราด้วยซ้ำ
<laughs>
ไปช่วยแชร์แล้วหน่อย
ครับ ครับก็ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนเพื่อนวิศวกรนะครับมาช่วยกันเริ่มทีผมให้ลูกศิษย์ดูแลตั้งแต่ปีสองอะฮะแล้ว
อับอายขายหน้ากันไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็บอกว่าอาจารย์เอากลับไปดูได้แล้วเพราะเขาจะจบแล้ว
อืม
อืมอืม
ก็จะจบปีนี้ฮะผมก็เลยต้องเอามาดูเองก็ไม่เขาก็บอกว่าก็มีเอ่อใครเป็นแอดมินให้ผมแต่ผมเพิ่งเล่นก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ อืมอืม
นะฮะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ถามผมว่าจะฝากอะไรไว้นะฮะก็
ค่ะ
ครับ
อยากจะฝากนิดนึงนะครับก็เมื่อวานวันเสาร์เนี่ยเป็นวันเสาร์ปลายเดือน
ครับ
คลินิกช่างของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ให้คำปรึกษาปลายเดือนไปแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านที่จะติดต่อมาปรึกษาครั้งถัดไปเนี่ยก็ต้องเป็นวันเสาร์ปลายเดือนกุมภาแทน
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีวันพุธที่สองกับพุธที่สามนะครับ ได้สามรายต่อวันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์ปลายเดือนไม่จำกัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างงี้ต้องจองก่อนไหมคะ
ช่วงบ่าย โมงถึงห้าโมงเย็น
ต้องโทรไปจองคิวอะไรก่อนไหมคะ
ครับโทรโทรจองนะครับผมขออนุญาตให้เบอร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เอาเลยครับ
ครับศูนย์สองนะครับ
ค่ะ
สามหนึ่งเก้า
ค่ะ
สองเจ็ดศูนย์แปดนะครับ
ศูนย์สองสามหนึ่งเก้า
ถึงหนึ่งศูนย์
สองเจ็ดศูนย์แปด นะคะ
ศูนย์แปดถึงหนึ่งศูนย์ครับครับ
ถึงหนึ่งศูนย์
ถึงหนึ่งศูนย์ค่ะ
โทรไปจองก่อนนะครับแล้วก็เป็นบริการฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เหมือนเดิม
ได้ค่ะก็คุณผู้ฟัง
ครับ
ครับ
ท่านไหนนะคะ ก็อยากจะปรึกษาก็โทรไปได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ
หรือไม่ก็รายการช่างมันนี้ก็ได้นะครับก็
ใช่
เดี๋ยวอีกหน่อยผมเข้าไปช่วยตอบนะครับ
ใช่
อืม
ดรหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ธเนศมากค่ะ
ครับผม ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงหลายๆท่านที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา นี่ยังมีส่งมาอยู่เลยว่า เรือนหออยากได้เป็นบ้านต้นไม้ อยากได้วิศวกรช่วยสร้างให้หน่อยค่ะ ไม่รู้จะยากไหม นี่พี่หนึ่งค่ะ
อืม
น้องเขาอ้อนมาขนาดนี้แล้วอะ รอช้าทำไมศูนย์สี่
ถ้าเงินถึงก็ได้เลยครับ
สองสอง <laughs> เงินทำได้ทุกอย่างค่ะ
ไม่งบประมาณงบประมาณครับ
เนรมิตเออ งบประมาณ งบประมาณเนรมิตได้ทุกอย่าง
ครับอย่าลืมครับตัวอยู่ที่ไซต์แต่หัวใจอยู่ที่เธอ
วู้ เอาล่ะ ทิ้งท้ายด้วยมุกเสียวๆแบบนี้นะคะ วันนี้ต้องลากันไปแล้วกับช่างมันส์ค่ะ พบกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงตรงที่วิทยุครอบครัวข่าว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน